กระทะหลุมเดือด เมื่อขนมครกผงาดเป็นอันดับสี่ของโลก แต่เขมรกลับบอกว่ามันคือนมกรวกขแมร์ original สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านมาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ก็เป็นเรื่องราวความอยากได้อยากมีอยากดีอยากดังของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงของเรานั่นแหละครับ และหลังจากที่พวกเขาพยายามเคลมนู่นเคลมนี่ อะไรที่ของไทยมีแล้วมันดีมันเด่นเนี่ยมันดัง ก็จะต้องออกมาร้องแรกแหกกระเชอว่าไทยมันขโมยของเขมรไปอีกแล้ว ทั่วโลกมาดูสิ original อยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้มาตลอดเลยนะครับ และล่าสุดนี้ก็เอาอีกแล้วครับ และเป็นคิวของขนมครกครับ เมื่อขนมหวานชนิดนี้ของประเทศไทยเรานั้น ถูกจัดอันดับจากทาง Taste Atlas ในหมวดอาหารประเภทแพนเค้กที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งขนมครกของไทยได้เข้าป้ายมาเป็นอันดับที่สี่ โดยอันดับที่หนึ่งนั้นเป็นเครปของฝรั่งเศสนะครับ อันดับที่สองเป็นไคเซอร์ชมานของหวานเป็นสัญชาติออสเตรีย แล้วก็อันดับที่สามคือเมนูเจียนเปิ่งของประเทศจีนนะครับ และอันดับที่สี่เป็นขนมครกของไทยเรา และใน list อันดับ ห้าสิบ อันดับแรกเนี่ยยังมีเมนูจากเพื่อนบ้านอาเซียนของเรา ติดมาด้วยอีก หก เมนูด้วยกันคือเซราบี ดาดากุลัง และก็ไกอาเปนะครับของอินโดนีเซีย มีบันเซลหรือขนมเบื้องยวนนะครับจากเวียดนามส่งเข้าประกวด อาปามบาลิกจากมาเลเซีย แล้วก็บันคอตนะครับอีกหนึ่งเมนูจากเวียดนาม ที่มีลักษณะเหมือนขนมครก แต่ดูเหมือนจะเป็นของคาวมีหน้าซีฟู้ดอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะคล้ายๆกับหอยทอดหลุมที่เราเห็นมีขายในไทยนั่นแหละครับ พอมันมีจากทั้งอินโดมาเลแถมพวกโจรปล้นแผ่นดินอย่างเวียดนามก็มา โจรปล้นวัฒนธรรมอย่างพวกเสียมก็ดันขึ้นไปอยู่อันดับสูงซะด้วยนะครับ พอผมเลื่อนไปเจอเพจ ซี เซีย State นะครับ Southeast Asia State เนี่ย เขาโพสต์โดยแปะรูปนี้ในใจผมคิดว่างานนี้ประเทศเจ้าโลกเนี่ยจะต้องออกมาดิ้นแน่ๆนะครับ พอลองกดเข้าไปดูคอมเมนต์เนี่ยปรากฏว่าพวกเขาไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ พวกเขามาจริงๆ จาก สองพัน กว่าคอมเมนต์นะครับ ใต้โพสต์เนี่ยจะมีมาจากทั่วทั้งอาเซียนเลยนะครับ โดยเฉพาะประเทศที่มีเมนูของประเทศตัวเองอยู่ในโผเนี่ยเขาก็จะเข้ามาแสดงความยินดีแล้วก็พูดคุยกันนะครับ กับอีกประเทศที่ไม่ติดอันดับแต่อยากจะมีส่วนร่วมเนี่ยก็เข้ามาเยอะมากๆเลยเหมือนกัน บางก็ว่าไทยเคลมบ้างละ บอกว่าไทย copy the best บ้างละ คิดว่านี่มันคือเมนูของเขมรที่มันมีชื่อว่านมกรวก เรามีมาแต่โบราณ ก่อนที่ไทยจะเกิดซะอีก บางก็บอกว่าขอบคุณที่ชอบอาหารของเขมรนะ พอคนไทยเข้ามาถามว่าของเขมรตรงไหน นี่มันของไทยชัดๆ นางก็บอกว่าที่บ้านฉันทำกินทำขายมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวด ขายกันมากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ถ้าไม่เชื่อก็มาดูกระทะที่บ้านฉันได้นะครับ แล้วก็มีการเอากระทะมาโชว์ด้วย ผมว่าร้านนมนมกรวกเนาะของคุณปู่คุณทวดของชาวกัมพูชาที่เข้ามาเม้นคนนี้คงจะอร่อยจริงๆเลยนะครับถึงจะยืนมาได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีผ่านช่วงเขมรแดงมาได้สบายๆรสชาตินมกรวกของคุณทวดน่าจะชนะใจพลพตได้ถึงได้อยู่ได้นานขนาดนี้นะครับบางคนก็บอกว่าไอ้พวกเสียมนะขโมยไปแล้วไปเรียกชื่อแบบของตัวเองว่าขนมครกซึ่งมันฟังดูไม่รื่นหูเอาซะเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าไอ้นมกรวกเนี่ยมันลื่นหูกว่าขนมครกตรงไหนนะครับแล้วคนอื่นๆก็พยายามเข้ามาคอมเมนต์จะเอาจะเอาให้ได้เสียมขโมยขแมร์ original อะไรแบบนี้นะครับซ้ำๆกันเยอะมากๆ แต่กลับมีชายชาวกัมพูชาผู้กล้าหาญคนหนึ่งครับเขาเข้ามาโพสต์เป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า พวกเรากัมพูชา รู้ว่าสิ่งนี้มาจากประเทศไทย ผมไม่รู้ว่าทำไมผ่านไปเพียงไม่กี่ปีพวกเราถึงมาเคลมมาเป็นของเราถ้าคนไทยมี mindset แบบเดียวกับเรานะกัมพูชาพวกเขาคงจะเคลมกิโมโนมาเป็นของตัวเอง แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าคนไทยมี mindset ที่ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับพวกเรานะกัมพูชา สุดยอดและกล้าหาญมากเลยครับชาวเขมรท่านนี้ทั้งกล้าพูดความจริงและดึงสติเพื่อนร่วมชาติถึงแม้ว่ามันจะดูเปล่าประโยชน์ไปก็ตามนะครับเพราะแทนที่เพื่อนร่วมชาติเขาจะเข้าใจในสิ่งที่บอกเนี่ยนะครับยับยั้งชั่งใจตัวเองได้กลับมาคอมเมนต์ต่อว่าที่มาคอมเมนต์แบบนี้เป็นเพราะว่าคนไทยจ้างแกใช่หรือเปล่านะครับ เฮ้ยเอากับเขาสิครับ ครับทิศทางคอมเมนต์ของทางฝั่งเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงก็จะประมาณนี้ครับจะเอาให้ได้มันคือนมกรวกขแมร์ original อย่างที่บอกนั่นแหละครับผมก็เลยลองไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเมนูนี้มาพบว่ามีการทำขนมในถาดหลุมๆแบบนี้ แทบทุกประเทศเลยแถวบ้านเรานะครับแต่จะมีลักษณะที่มันแตกต่างกันออกไปอย่างขนมครกไทยกับบันคอตของทางเวียดนามเนี่ยนะครับเทียบได้ดีคือรูปร่างเหมือนแต่วัตถุดิบแล้วก็รสชาติมันไม่เหมือนส่วนนมกรวกของเขมรนั้นผมไม่เคยกินนะครับแต่แอบไปตามดูคนที่กินแล้วเขารีวิวเขาบอกว่ามันจืดๆไม่มีรสชาติอะไรเลยนะครับต้องเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มหรือว่าน้ำตาลงาอะไรพวกนั้นนะครับและรูปลักษณะก็จะไม่เหมือนเท่าไหร่ครับหลุมของนมกรวกเนี่ยจะลึกแต่ใส่แป้งไม่เต็มพอพลิกมาประกบกันเนี่ยรูปร่างมันจะออกทรงกลมเหมือนกับทาโกยากินะครับผม และชื่อนมกรวกก็มีความหมายตรงตัวว่าขนมหยอดนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่ามีมานานเท่าไหร่แล้วเก่าสุดที่มีคนมาคอมเมนต์ข่มไทยไว้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบปีแต่ต้องไปดูบนกำแพงอีกทีนะครับว่าจะมีก่อนหน้านั้นหรือเปล่า ส่วนขนมครกของไทยนั้นเท่าที่ผมไปตามสืบค้นข้อมูลมา เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาศรีรามเทพนครนู่นเลยนะครับ ด้วยความที่ชาวสยามเนี่ยมีข้าวเยอะ จึงนำข้าวเนี่ยมารังสรรค์เมนูใหม่ๆ รวมทั้งของหวาน ขนมครกไทยโบราณจึงเป็นข้าวเจ้าโม่กับกะทินะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนจากข้าวมาเป็นแป้งในปัจจุบัน และคนไทยเราก็มีความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดของเดิม ให้ดูดีโดดเด่นโดนใจผู้คนด้วยการใส่ท็อปปิ้งอะไรต่างๆลงไปมากมายหลายหน้าอีกด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ผลการจัดอันดับออกมาเป็นแบบนี้เข้าใจนะครับ คุณกัมพูชา และในส่วนของชื่อที่พวกพี่เหมนบอกว่ามันฟังดูแปลกๆ มันก็มีความหมายคือ ขนมก็คือขนม ส่วนครกมาจากรูปร่างฝาปิดกระทะแบบโบราณ ที่บ้านเราใช้กันมานานเนี่ย มันมีลักษณะคล้ายครก หรือบางคนก็บอกว่ามาจากครกตำข้าวก่อนโม่แป้งนั่นแหละครับ เพราะงั้นจะมาบอกว่าคนไทยเรียกแบบนี้แล้วมันแปลกๆ ไม่มีความหมาย มันก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าสำหรับคนไทยเนี่ย ไอ้คำว่านมกรวกเนี่ย มันโคตรอภิมหาจะแปลกเลยครับ ฟังแล้วเหมือนเสียงเพื่อนด่าจะลอยมา ใช่ไหมครับทุกท่าน และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เขาตัดสินและจัดอันดับกันเนี่ยตามรสชาติของอาหาร ว่าอาหารอันไหนของประเทศไหนอร่อยกว่ากัน ไม่ใช่ว่า อันไหนคล้ายๆแบบนี้ก็จะได้อันดับมันไม่ใช่นะครับ ถ้านมกรวกอร่อยกว่า เขาก็เลือกนมกรวกเข้าใจตรงนี้ไหม ไม่ใช่ใครหยอดแป้งลงหลุมก่อนชนะ ถ้านมกรวกเป็น Original Pancake in the World เนี่ย ก็ไปลองคิดค้นพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดูสิครับ เผื่อว่าวันหนึ่งจะแซงขนมครกไทยได้ ย้ำว่าต้องคิดเองนะครับ เพราะถ้ามาลอกไปแล้วบอกว่าเป็นของตัวเอง มันก็เหมือนที่ลุงโรเจอร์พูดนั่นแหละครับ อย่าพยายามที่จะทำแบบนั้นเพื่อหลอกตัวเองกันอีกเลย ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมหยิบยกเอามาบอกเล่ากันในวันนี้นะครับ ทุกๆท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับทุกๆท่าน